สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำการ ไลฟ์สดนะครับ รีวิวตัว Inverter High Volt นะครับ สินค้าแบรนด์ Apple Green นะครับ ตัวนี้ขนาด 48 โวลต์ 5,500 วัตต์นะครับ MPPT 100 แอมป์ วันนี้เราจะมาลอง test load นะครับ ก็คือ ลูกค้า request มาว่าใช้ได้ full load เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น switching นะครับ ค่า peak เขาไม่มีนะครับ แต่ continue หรือว่าใช้งานต่อเนื่องได้เต็มกำลังที่ 5,500 วัตต์นะครับ อันนี้เรามาดูก่อนนะครับ การต่อระบบนะครับก็แนะนำนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นภาค PV input นะครับ ตัวนี้ต่อได้สูงสุด 2 string นะครับ VOC ด้านข้างเครื่องนะครับ บอกว่ารับแรงดันได้ 500 VOC นะครับ แต่แรงดันที่เหมาะสมนะครับ ผมแนะนำนะครับ ไม่เกิน 400 VOC ก็คือแรงดันปลอดภัยนะครับ ก็คือ 1 string เราจะต่อที่ 8 แผงหรือ 9 แผงนะครับ ขึ้นอยู่กับ ขนาดของแผงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแผงรุ่นเก่า 300 วัตต์ถึง 400 วัตต์นะครับ ก็ต่ออนุกรมได้สูงสุดที่ 9 แผงนะครับ ต่อ 1 string ต่อได้สูงสุด 2 string เอามาขนานกันนะครับ ถ้าเป็นแผงรุ่นใหม่ๆนะครับ 450 วัตต์ถึง 550 วัตต์ขึ้นไปนะครับ ก็ต่อที่อนุกรม 8 แผงต่อ 1 string นะครับ อันนี้ผมลอง test นะครับ แผงผมเป็น 325 วัตต์นะครับ ก็คือเราจะทำการต่อ test 1 string นะครับ เพราะตอนนี้เรามีแผงทดลองแค่ 1 ชุดนะครับ แต่ว่าเรา wiring ตัว บอร์ด รีวิวไว้ทั้งหมด 2 ชุด อนาคตอาจจะ test เต็มระบบให้ดูนะครับ ในเรื่องของ Solar Input นะครับอ่ะ ในส่วนของ ถัดไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น AC Input การไฟฟ้า ตัวนี้สามารถต่อไฟฟ้าเข้ามาร่วมได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดควบคุมด้าน AC Output ของ Inverter นะครับ ก็จะมีเบรกเกอร์แล้วก็ตัว Sino Timer หรือเราเรียกกันว่า Phase Protection นะครับ ตั้ง limit กระแสไว้ขา Output ของ Inverter นะครับ ป้องกัน การใช้ Overload หรือโหลดเกินก็คือ Safe Protection อีก 1 ชั้นนะครับ ถัดมาตัวนี้ก็เป็นหม้อนะครับ การไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ MCCB ตอนนี้ผมทำการต่อระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดเลย นะครับทำการต่อแผงเข้าระบบและต่อแบตเตอรี่เข้าแล้วนะครับ แล้วก็ ไฟฟ้าต่อแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ยกเบรกเกอร์นะครับอ่ะก็คือไฟฟ้ามารอนะครับ อันนี้ก็คือเป็น AC output ของ inverter นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู นะครับ step แรกเลย นะครับ ผมขอปิดเครื่องก่อนเนาะ step แรกเลยนะครับ เราจะต่อแค่ตัวแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาในระบบนะครับ ผมขอปิดแบตเตอรี่ลง นะครับ อ่ะตัวนี้ก็คือ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ก็คือ เปิดโซลาร์เซลล์เข้ามาในระบบนะครับ จอจะติดนะครับ จะโชว์ก็คือแผงโซลาร์เซลล์มาหาแบตเตอรี่นะครับ แต่ output เขาจะยังไม่จ่ายนะครับ เราให้มาเปิดสวิตช์ด้านขวาของเครื่องนะครับ เปิด on นะครับ พอกด on สวิตช์นะครับเสียงดังปี๊บนะครับ output เขาจะทำการจ่ายออกมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือตัวเครื่องนะครับ เรา ยังไม่ได้ต่อแบตเตอรี่นะเรา wiring เอาไว้แล้วแต่ว่าเราปิดเบรกเกอร์ลงนะ โอเคเราจะมาดูนะครับว่าตอนนี้ก็ แดดใกล้ๆ4 โมงแล้วนะครับว่า แผง9แผ่นจะขับโหลดได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง นะครับกับโหลดตัวแรกก่อน เป็น ไมโครเวฟนะครับไมโครเวฟตัวนี้ขนาด 2,000 วัตต์ นะครับ เราทำการเปิดไมโครเวฟนะครับ ตัว output ทำการจ่ายตัวนี้จะอ่านนะครับ output AC จ่าย output ออกมาที่ 7.8 แอมป์นะครับหมายความว่า แผงโซลาร์เซลล์นะครับ สามารถใช้กับไมโครเวฟได้นะครับโดยที่ยังไม่ต้องต่อแบตเตอรี่นะครับ 2,000 วัตต์นะครับตอนนี้ โดยรวมคร่าวๆนะครับ 1,800 ถึง 2,000 วัตต์นะครับ ใช้ไฟฟรีๆจากแผงได้เลยนะครับ ยังไม่ต้องต่อแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราเพิ่มโหลด แล้ว แผงจะสามารถจ่ายได้ไหมแล้วถ้าจ่ายไม่ได้นะครับ ระบบอินเวอร์เตอร์จะเป็นอย่างไรเราทำการเพิ่มโหลด พอเราเพิ่มโหลดตัวที่2นะครับ output ของอินเวอร์เตอร์เขาตัดหมายความว่า แผงโซลาร์เซลล์นะครับไม่สามารถขับโหลดมากกว่า 2,000 วัตต์ได้ณตอนนี้นะครับ ที่ขนาด 9 แผงนะครับตอนนี้ก็คือ ไม่สามารถขับโหลดได้ นะครับ เราทำการปิดโหลด นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ test นะครับซอสที่2นะครับก็คือ ผมขอทำการปิดเครื่องก่อน เราจะต่อซอสที่2เข้าไปก็คือแบตเตอรี่นะครับก็คือแหล่งจ่ายที่2นะครับเพื่อไปช่วยในกรณี แผงโซลาร์เซลล์ไม่สามารถขับโหลดได้นะครับ ผมทำการเปิดแบตเตอรี่นะครับ on เข้าระบบ นะครับจากนั้นเราก็จะมาเปิดอินเวอร์เตอร์อีกครั้ง สังเกตนะครับกราฟพอเราทำการเชื่อมต่อแบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับแบตเตอรี่จะทำการ connect เข้ามาในระบบทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดโหลดเหมือนเดิมนะครับ เมื่อมีแบตเตอรี่เข้ามาร่วมแล้วนะครับ ไมโครเวฟนะครับ กิน7แอมป์ AC นะครับเปิดโหลดที่2นะครับ12แอมป์ AC โหลดที่3 นะครับ ตอนนี้3โหลดก็คือมีไมโครเวฟนะครับ เตาปิ้งขนมปังนะครับ กาต้มน้ำนะครับ ตอนนี้เท่ากับว่า output จ่ายออกมาทั้งหมด 12 แอมป์ AC นะครับที่แรงดัน 234 โวลต์เดี๋ยวผมจะเติมโหลดตัวที่ 4 เข้าไปนะครับคือไดลมร้อน นะครับ ผมต้องการเติมโหลดตัวที่ 4 เข้าไปนะครับ ทั้งหมด output 21.3 แอมป์ AC นะครับคูณ 234 โวลต์ เรามาดูนะครับตอนนี้เครื่องขับ ตอนนี้เครื่องนะครับดึงแบตเตอรี่ขึ้นมา 67 แอมป์นะครับ แรงดันแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ 52 โวลต์นะครับ กำลังวัตต์ที่เครื่องจ่ายโหลดนะครับอยู่ที่ 4,000 วัตต์นะครับ 4,200 วัตต์โดยประมาณ โหลดนะครับกินกำลังอยู่ราวๆนะครับ 77% ของกำลังเครื่องนะครับ นะครับ อันนี้เมื่อกี้เบรกเกอร์เราทิปลงนะครับเพราะว่าเราใช้ ลูกย่อยนะครับ 10 แอมป์นะครับแต่กระแสที่ชูดไปที่โหลด มัน 20 แอมป์กว่านะครับ เดี๋ยวเราทำการเปิดใหม่ นะครับ เพราะว่า ช่างไม่ได้แยกลายปลั๊กให้นะครับก็คือใช้ circuit รวมที่ 10 แอมป์นะครับเลยทำให้ตัวเบรกเกอร์ทิปเดี๋ยวผมขอเปิดใหม่ โอเคกลับมาที่ 21 แอมป์เหมือนเดิมนะครับเรามาดูที่เครื่องเหมือนเดิมนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะบอกว่า PV ตอนนี้ทำเข้ามาได้นะครับที่ 1,100 วัตต์นะครับ ตอนนี้แดดก็อยู่ที่ 4 โมงเย็นนะครับกระแสของแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาที่ 3 แอมป์นะครับ แรงดันแผงอยู่ที่ 300 โวลต์นะครับ นะครับกำลังวัตต์เท่าเดิมเบรกเกอร์ทิปลงอีกแล้วนะครับเพราะว่าตัวเบรกเกอร์เราใช้ 10 แอมป์ โอเคไม่เป็นไรให้ดูนะครับตอนนี้เราขับโหลดไปแล้ว 80% 70-80% นะครับ ก็ สามารถใช้งานได้นะครับก็คือกรณีถ้าลูกค้าไปใช้งานนะครับ ถามว่าไม่ต่อแบตเตอรี่ใช้งานได้ไหมก็ใช้ได้นะครับแต่อย่างที่ผมยกตัวอย่างทำรีวิวให้ดูเมื่อกี้สักครู่นะครับถ้าโหลดลูกค้าค่อนข้างหนัก แนะนำต้องมีซอสตัวที่2นะครับก็คือมีแรงจ่ายตัวที่2เข้ามาร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือตัว ไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับสามารถเซตได้ทั้งหมด3โหมดนะครับก็จะมีโหมดโซลาร์เซลล์นะครับ SOL ดึงโซลาร์เซลล์เป็นหลัก 100% นะครับกรณีลูกค้าต้องการเอาไฟฟ้าผสมกับโซลาร์เซลล์ก็เซตในโหมดของ SOL เหมือนกันนะครับก็คือโซลาร์จะผสมกับการไฟฟ้านะครับ อีกหนึ่งโหมดก็คือจะเป็น SBU นะครับก็คือโซล่าเป็นหลักนะครับแบตเตอรี่เป็นตัวสำรองแล้วก็ตัวการไฟฟ้าเป็นตัว step ที่3นะครับของรุ่นนี้นะครับแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือ UTI ก็คือใช้การไฟฟ้าเป็นหลักหรือโหมด UPS นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เรามาตอบคำถามที่ลูกค้าถามบ้างนะครับตัวนี้ขับมอเตอร์2แรงได้หรือเปล่าครับ สามารถขับได้นะครับมอเตอร์2แรงนะครับแต่ว่า เมื่อกี้ที่ผม test ให้ดูนะครับตัวนี้สามารถขับ load จ่ายออกมาตอนนี้อยู่ที่21แอมป์นะครับที่เรา test เมื่อกี้นะครับถ้า load ลูกค้านะครับไม่เกิน23แอมป์ continue ไม่ว่าจะ peak แล้วหรือ continue นะครับไม่เกิน23แอมป์ใช้งานได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์นะครับตู้เชื่อม นะครับ load ต่างๆนะครับที่แอมป์ AC ไม่เกิน23แอมป์ AC นะครับอันนี้คือระยะปลอดภัยนะครับจริงๆ เขาสามารถใช้ได้อยู่ราวๆถึง27แอมป์ AC นะครับแต่เราจะไม่เดินเต็มกำลังเครื่องนะครับก็คือ test ก็คือ หลวมๆนะครับเปรียบเสมือนรถยนต์นะครับมี มิเตอร์นะครับเหยียบได้นะครับเราก็จะไม่เหยียบเกินนั้นนะครับ เราก็แนะนำนะครับอยู่ที่23 24แอมป์ นะครับเกินจะไม่ให้เกินนี้ นะครับ อันนี้ก็ เรามารีวิวให้ดูนะครับถึงประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องนะครับแล้วก็ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับส่วนรายละเอียดของการเซตเดี๋ยวเราจะเจาะลึกในวิดีโอให้ ทำเป็นวิธีเซตให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เรามารีวิวให้เห็นภาพนะครับหลักๆนะครับระบบที่ สมบูรณ์แบบนะครับควรมี protection นะครับ อย่างที่ผมติดตั้งเมื่อกี้นะครับพอเราใช้ overload นะครับหรือว่าโหลดเกินกระแสเกินพิกัด เบรกเกอร์ก็จะทริปลงนะครับ ก็เป็น protect ชั้นที่1นะครับส่วน protect ชั้นที่2ก็จะเป็นตัว phase protection นะครับตัวนี้ นะครับเราก็มาดูนะครับ phase protection ของเราตั้งไว้ที่23แอมป์ซึ่งตัวนี้ยังไม่ทริปนะครับเพราะว่า เรายังไม่ใช้เกินกำลังเครื่อง นะครับ เวลาปิดระบบนะครับให้ทำการ ปิดเบรกเกอร์นะครับถ้ามีการเชื่อมต่อการไฟฟ้าเข้ามาสมมติผมเปิดเชื่อมต่อการไฟฟ้าเข้ามาในระบบ ตัวกราฟไดอะแกรมก็จะขึ้นนะครับมีตัวหนอนขึ้นมารอนะครับก็คือไฟฟ้ายังไม่เข้าทำงานแค่ standby รอนะครับในโหมดของ SBU นะครับ เวลาเราปิดระบบนะครับก็ให้ทำการปิดตามขั้นตอนนะครับปิด เบรกเกอร์ AC input ออกไปก่อนนะครับ จากนั้น protect ป้องกันตัวเองนะครับปิดเบรกเกอร์ AC output ออกไปนะครับเพื่อป้องกันการ การสัมผัสของปลั๊กด้านหลังของเครื่องนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการปิด นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับลง นะครับ แล้วเราก็ทำการปิดเครื่องนะครับ หลังจากปิดเครื่องแล้วนะครับก็จบขั้นตอนนะครับ การใช้งานเราก็ปิดแบตเตอรี่ นะครับก็เป็นการปิดระบบนะครับ อย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนการเปิดระบบก็เหมือนกันให้ทำย้อนกลับนะครับก็คือ เปิด แบตเตอรี่นะครับ จากนั้นทำการเปิดเครื่องครับ พอเครื่องนะครับรันเข้าระบบก็ทำการเปิดแผงโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็จะเชื่อมเข้ามาในระบบนะครับ ถ้ามีไฟฟ้าก็เปิดไฟฟ้าเข้ามาในระบบเป็น step สุดท้ายนะครับ นะครับจากนั้นเราก็เปิดโหลดใช้งานนะครับก็โดยการเปิดเบรกเกอร์ AC output ของ Inverter นะครับ ตัว Phase Protection นะครับหรือ AC Protect ก็จะทำการ recheck นะครับแรงดันเช็คกระแสอันนี้เราดักทั้งสองทางคือดักตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไปดักที่ตู้คอน sumer โหลดในบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการ ล็อก2ชั้นนะครับ ก็ท่านใดนะครับหลังจากดูวิดีโอนี้ไปแล้ว มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถาม ก็สามารถทักแชทเข้ามาคุยกันได้มาสอบถามได้นะครับเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องหรือ อยากทราบข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ก็วันนี้ผมมารีวิวให้ดูเพียงเท่านี้นะครับก็ติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีสินค้าใหม่ๆนะครับมาอัปเดตให้ หลัง เมษานะครับ ก็ สินค้าที่เป็นหม้อแปลงโทรอยตอนนี้สินค้าเรา จำหน่ายจนหมดแล้วนะครับบางท่าน ทักมาเรา ไม่มีจำหน่ายให้ก็ต้องขออภัยด้วยก็ รอติดตามกันต่อไปเพราะว่าตอนนี้ขายดีมากครับเข้าหน้าร้อนอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับวันนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ